ครับผม พบกับทีมงานลูกอีสานขาดงนะครับ คลิปสองนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้ ตอนนี้รู้สึกว่านกมันกำลัง เข้าร่วมแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ ได้ยินเสียงคู คูนานแล้วครับ แต่ตอนนี้เงียบครับผม เสียงเงียบไปแล้วครับ สงสัยน่าจะมีลุ้นแล้วครับวันนี้ เอ้าบ่าวเสียงจวนเฮามีลุ้นแล้วมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้บ่าวเสียงจวนไปเอาน้ำมากินอยู่ครับผม ไปหาน้ำมากินอยู่ เอาเอาซีดีกว่าครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่า หรือว่าจะรอบ่าวเสียงจอดก่อน นั่นไงครับ คูขึ้นอีกแล้ว นั่นนะ โอ้มันบังครับพี่น้อง รู้สึกว่าได้ยินแต่เสียงนกบ้านนะครับ ได้ยินแต่เสียงนกต่อคูนะครับตอนนี้ เอาเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า ไม่ต้องรอบ่าวแสงจอดผมอยากลุ้นนะครับ เต็มที่แล้วตอนนี้ รู้สึกว่ามีลุ้นครับ มองไม่เห็นคอนพะเนียดนะครับ คอนพะเนียดเริ่ม ตกลงไป รู้สึกว่าคอนพะเนียดตกนะครับ เอาละมีลุ้นนะครับ ตอนนี้ เราไปลุ้นกันเลยครับ ตอนนี้ก็ เกือบเกือบจะเที่ยงครับตอนนี้ ไปเลยครับ เอาไม่เห็นนกบินออก มีลุ้นแล้วครับ มีลุ้นแล้วเพราะว่ามันทำกันนานนะฮะ เอาละครับ เอาละครับ รู้สึกว่า อ่า รู้สึกว่าเราจะมีข่าวดีแล้วครับนะ โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้ว อ่ะ โอ้ยไม่มี อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเอาลงมาดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผลงานครับ นี่ฮะนกต่อ นี่คือผลงานครับผม ดี วันนี้ผมเอาเทสกวาดลานมาครับวันนี้หมานมือนี่ นี่ครับเป็นนกแดงครับนกตัวนี้ นกถือเลยยังบ่หยุดครับยังคู นี่ฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าปลดเอานกออกก่อนนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวมันสิบาดเจ็บครับบาดเจ็บหลายกว่านี้เพราะว่ารู้สึกว่าโดนเติบจนขนแตกไปแล้วครับพี่น้อง แตกไปแล้วครับผม ครับผม